มาละจ้าพี่น้อง มาพ้อกับแม่แพ้วอีกตามเคยนะคะ เมื่อนี้แม่แพ้วสิพามากินข้าวเช้า เอาก็แปดโมง มากินข้าวเช้าอยู่สวนป่าไผ่เฮา มีผักกะยาพร้อมเฮาสิมาเก็บผักกะยาคนน่ะผักกะยาสดๆผักกะยาโอ้มีหลายเติบอยู่เด้อ มาหาเก็บผักกะยาเฮา โอ้คนน่ะ ผักกะยาเป็นตาแซ่บ ผักกะยาสดๆเลยพี่น้องภาษาตาเตื้อๆก็กินหอมขึ้นละ อืม มาหากินข้าวเช้าในป่า ป่าป่าไผ่ป่าหน่อไม้เฮา
น้ำไหลเลย
อืมต้องเอากรรไกรเดี๋ยวเมื่อหนาวค่อยกรรไกรมาตัด กรรไกรตัดค่อยตัดไง ยอดนี่อีกพี่ ผมปัวเป็นนะแซ่บเออ เอาปูสาดมานี่กินข้าวเช้า มากินข้าวปลามากินข้าวปลา
เว้าให้แม่เว้าให้พ่อ
อาเคียบดิเนี่ยอาเคียบดิเนี่ย มาจ้าพี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำกัน แปดโมงแล้ว แปดโมงแล้ว
จม
กินข้าวเช้า เมียบ่ได้จมเมียเว้าสู่ฟังซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะหาว่าเมียจม กินข้าวเช้ากับอย่างนี้พี่
แหนม
แหนมภาษากลางภาษาอีสานบ้านเฮาเรียกว่า
คนงาม ส้ม
สม สม
สมหมูกับสมเนื้อ
มีสมหมูก็สมเนื้อ
อืม
เออ
แซ่บ
แซ่บแหนมร้านตุ๊กตาตลาดโพชัยหนองคายด้วยพี่น้อง
อืมโฆษณาให้เพิ่นพร้อม
อันนี้คืออันนี้คือเนื้อ
บ่ได้ค่าโฆษณาดอก
อันนี้คือหมูบริค่าโฆษณาน้ำเพลินดอกหักว่าว่ามันแซ่บอันนี้คือเนื้ออันนี้คือหมู สีสีต่างกันอยู่พี่น้องแซ่บ ขาดไม่ได้ก็คือกระเทียม กับบักพริกสด เข้ากันเข้ากันแล้วกินข้าวอยู่ป่าวันนี้ แซ่บปัญญังมาเด้อจ้าพี่น้องมากินน้ำกัน มามา ติ๊บข้าวกับติ๊บบักง่ายคนเฮา มาเด้อจ้า ซ้ำนี่ก็รู้แล้วพี่น้องซ้ำนี่ก็รู้แล้วสมหมูสมเนื้อพริกสดกระเทียมซ้ำนี่ก็รู้แล้วมากินข้าวปลาบัดนี้เบิง ปลาไผ่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่กับปลาไผ่กินแล้วแล้วสิพาเนาะพาพี่น้องหาหน่อไม้ได้อบัดนี้สิเอาหน่อไม้ไปแกงแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งเข้ากันคืออย่างนี้พี่น้อง อ่ะกินข้าวสักก่อนเราค่อยไปหาเนาะพี่น้องเนาะ ผักกะยาเขาเด้ผักกะยาที่เขาไปเก็บเมื่อกี้เนี่ย มาจ้ะ คนอาทิบเขาตีบักไง มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บน้ำกัน เอาทิบเขาเขา เริ่มต้นด้วยสมหมูก่อน เอามาหลายห่อเติบอยู่พี่น้อง อืม ผักกันนะ ค่อยกินมันมีน้ำ มันมีน้ำ ค่อยกินเหรอ อืม แซ่บปะ
อืม ชอบไหม
บ่ได้มากินข้าวปลาโดนแล้วพี่น้อง ครับ
แซ่บ มันหามาเฮ็ดแล้วกิน อยู่ป่าพี่
เนาะ เมื่อหนามาแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งอยู่ป่า
ไม่
เมื่อหนาก่อน
ออกมา
จะรสหาเลย แซ่บ
ผักปัญญา
ค่อยกินมันมีน้ำพี่น้อง
อืม สำหรับผู้ที่บ่เคยกินเนาะ มันที่ออก สมสม
ส้มหอม
สมไฟ ไม่กินหอม
หอม ขึ้นหอม
กับซุปน้ำไหม้ก็แซ่บ
สุดยอด
อืม
กินกับซุปหน่อไม้ซุปไม้ส่งกับแซ่บ
อืม
ซุปหน่อไม้แกงกับแซ่บ โอ้ยหิวข้าวแห้งพี่น้องมาด้วยจ้ะ
มันผักตามธรรมชาติ เนาะ
ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
ธรรมดาผักปลูกขายเพิ่นก็สิใช้ผักแต่อันนี้เขาไม่ได้ปลูกขายเขาปลูกกิน อืม ทำนี่ก็รู้แล้วพี่น้อง อืม ต้องหาโอกาสมากินข้าวปลาดูๆก็แซ่บ กินแต่อยู่บ้านหลาย กินอยู่บ้านก็ได้รสชาติอีกอย่างหนึ่ง มากินอยู่ให้อยู่สวนอยู่ป่าอยู่ดงก็ได้รสชาติอีกแบบนึง กินเอาบรรยากาศพี่น้อง อืม เห็นได้ปะนี่ ปอกให้ ใช่ปะ อากาศกำลังดี แปดโมงเช้า อืม ได้หลายพ่อพี่น้องได้หลายหลาย มันเห็ดนัวหนัวแซ่บแซ่บ อืมแซ่บหลาย ผักปลาปลาสิหากินยากอยู่เนี่ย อืม
แบบสตับเลย
แซ่บหลาย หนังมันก็แซ่บนะพี่ โอ้แซ่บอิ่มแล้วพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง อิ่มแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แม่แพ้วขอลาไปก่อนนะจ้าเดี๋ยวคลิปหน้ามาติดตามกันว่าแม่แพ้วสิหาอย่างแซ่บๆสู่พี่น้องกินเนาะ คลิปนี้ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ครับ